ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ การเข้านอนช่วงเวลาไหนล่ะดีที่สุดต่อสุขภาพหัวใจนะครับ มีงานวิจัยเกี่ยวกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 88,000 คน อายุระหว่าง 43-79 ปี ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร European Heart Journal เพราะว่าการนอนดึกเกินไปหรือเข้านอนเร็วเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นะครับ โดยทีมวิจัยได้เก็บข้อมูลพฤติกรรมการนอนของผู้เข้าร่วมการทดลองผ่านอุปกรณ์ติดตามบนข้อมือเป็นเวลา 7 วัน พร้อมทั้งเก็บข้อมูลสุขภาพพฤติกรรมที่ใช้ชีวิตผ่านแบบสอบถามนะครับ ผู้เข้าร่วมถูกแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มตามช่วงเวลาที่เข้านอนได้แก่กลุ่มที่เข้านอนก่อน 22 นาฬิกากลุ่มที่เข้านอนระหว่าง 22 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา59 นาทีหรือกลุ่มที่นอนระหว่าง 23 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน อีกกลุ่มคือกลุ่มที่เข้านอนหลังเที่ยงคืน <coughs> จากการศึกษาเป็นเวลา 6 ปีพบว่าผู้ที่เข้าร่วมประมาณ 3.6% หรือ 3,172 คน พัฒนาโรคหัวใจและหลอดเลือดรวมถึงเหตุการณ์เช่นโรคหลอดเลือดสมองหัวใจล้มเหลวหัวใจวายและโรคหัวใจขาดเลือดเรื้อรัง จึงชี้เห็นว่าผู้ที่เข้านอนหลังเที่ยงคืนมีอัตราโรคหัวใจสูงที่สุดโดยกลุ่มนี้มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 25% นะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มที่เข้านอนระหว่าง 22 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา59 นาทีขณะที่กลุ่มที่เข้านอน 4 ทุ่มมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 24% ขณะที่กลุ่มที่เข้านอนก่อน 4 ทุ่มมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 24% และกลุ่มที่เข้านอนระหว่าง 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 12% นะครับจากสรุปงานวิจัยชิ้นนี้พบว่าผู้ที่เข้านอนระหว่าง 22 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา59 นาทีมีอัตราการเกิดโรคหัวใจต่ำที่สุดซึ่งอาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปกป้องสุขภาพหัวใจนะครับผู้เขียนงานวิจัยกล่าวว่าทีมวิจัยพบว่าการเข้านอนดึกเกินไปหรือเร็วเกินไปก่อน 4 ทุ่มเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดเนื่องจากการเข้านอนเร็วหรือช้าเกินไปสามารถรบกวนจังหวะชีวภาพของร่างกายส่งผลต่อการนอนหลับและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างไรก็ตามผลการศึกษานี้ยังไม่สามารถแสดงความสัมพันธ์เชิงสาเหตุระหว่างเวลาเข้านอนกับความเสี่ยงโรคหัวใจได้อย่างชัดเจนแต่การกำหนดเวลาเข้านอนอาจเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดอาจเป็นการศึกษาที่ได้ข้อสรุปคล้ายๆกันในอนาคตนะครับอาจช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจด้วยการปรับเปลี่ยนเวลาเข้านอนนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ Sleep Foundation กล่าวว่าคุณภาพการนอนที่ดีเป็นพื้นฐานสุขภาพที่สมบูรณ์ แม้ว่าคุณจะรับประทานอาหารที่ดีและออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่หากนอนหลับไม่เพียงพอสุขภาพของคุณก็ยังเสี่ยงต่อปัญหาโรคหัวใจได้ ในระหว่างการนอนหลับระยะที่ไม่ฝันหรือว่า NREM มีอัตราการเต้นหัวใจช้าลง ความดันโลหิตลดลง การหายใจมีความคงที่ ซึ่งช่วยลดความเครียดต่อโรคหัวใจและช่วยฟื้นฟูจากความเครียดในระหว่างวันได้ ดังนั้นปัญหาการนอนหลับจึงเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดนะครับ นอกจากนี้ปัญหาความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง โรคหัวใจ โรคอ้วน และโรคเบาหวาน และโรคหลอดเลือดสมองด้วย เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องนำมาพิจารณาด้วยนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ